กริปเปนปะทะ เอฟ สามสิบห้า ศึกในฝันที่อาจไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ในโลกของเครื่องบินขับไล่ กริปเปนปะทะ เอฟ สามสิบห้า คือแมตช์ในจินตนาการที่หลายคนอยากเห็น ศึกระหว่างเจ็ตเล็กคล่องตัวจากสวีเดน กับเครื่องรบล่องหนสุดไฮเทคจากสหรัฐอเมริกา แต่ในความเป็นจริงทั้งสองต่างอยู่ คนละสมรภูมิ กันโดยสิ้นเชิง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ คือเครื่องบินยุคที่ ห้า ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีล่องหน stealth ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบทิศทาง การเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูงและความสามารถในการโจมตีแบบแม่นยำระดับโลก จุดแข็งของมันคือ เห็นก่อนยิงก่อนและรอดก่อน เพราะทุกอย่างเชื่อมต่อกันด้วยระบบข้อมูลกลาง ทำให้ เอฟ สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่เป็น ศูนย์บัญชาการลอยฟ้าที่มองเห็นทั้งสนามรบ ขณะที่ Saab แจส สามสิบเก้า กริปเปนจากสวีเดนเป็นอีกแนวคิดหนึ่งโดยสิ้นเชิง มันคือขุนศึกตัวเล็กแต่คล่อง ออกแบบมาให้บินได้จากรันเวย์สั้น บำรุงรักษาง่ายและต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง เหมาะกับประเทศที่ต้องการเครื่องบินอเนกประสงค์ที่พร้อมขึ้นบินได้ในทุกสภาพสนาม ไม่ว่าจะหิมะตกหรือสนามหญ้ากริปเปนคือสัญลักษณ์ของคำว่า คุ้มค่าแต่ยังโหดได้ แม้ทั้งสองจะมีขีดความสามารถต่างกันมาก แต่ก็สะท้อนแนวคิดการรบที่แตกต่างอย่างชัดเจน เอฟ สามสิบห้า เน้น เหนือกว่าในทุกมิติ ส่วนกริปเปนเน้น ยืดหยุ่นและพร้อมรบได้ทุกที่ แล้วทำไมทั้งสองถึงไม่มีวันได้ชนกันจริงในสนามรบ พวกมันอยู่คนละฝั่งของโลก ประเทศที่ใช้กริปเปนมักเป็นชาติขนาดกลางเช่นสวีเดนเช็กฮังการี หรือไทยขณะที่ เอฟ สามสิบห้า อยู่ในมือของประเทศพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ที่มีงบประมาณระดับมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ดังนั้นการเผชิญหน้าระหว่างสองรุ่นนี้แทบไม่มีโอกาสเกิดขึ้นในความขัดแย้งจริง ถ้ามีศึกที่ใกล้เคียงที่สุดในอนาคต คงต้องเป็นสมรภูมิที่อีกฝั่งคือ รัสเซียและจีนกับเครื่องบินตระกูลสูตรและตระกูลเจ ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวจริงของ เอฟ สามสิบห้า และกริปเปนทั้งในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ เพราะนั่นคือการเผชิญหน้าระหว่าง ตะวันตก และ ตะวันออก บนท้องฟ้าแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกของเครื่องบินรบอาจไม่ได้ตัดสินกันที่ ใครเหนือกว่า แต่ที่ ใครอยู่รอดและปรับตัวได้ยาวนานกว่า เพราะในสนามรบจริงเทคโนโลยีเปลี่ยนได้แต่ชัยชนะมักอยู่กับคนที่ใช้มันอย่างชาญฉลาดที่สุด